มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจัดงาน DPU Progressive University วิสัยทัศน์ สี่สิบห้า ปีก้าวไปกับศักยภาพแห่งการเรียนรู้กับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ซึ่งภายในงานได้พูดถึงวิสัยทัศน์และความเป็นมาของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ว่ามหาวิทยาลัยจะพัฒนาการศึกษาไปในทิศทางไหน งานนี้ได้รับเกียรติจากอธิการบดีร่วมเปิดงานและกล่าวถึงวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ขณะนี้ ดี พี ยู อายุ สี่สิบห้า ปีนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่าง วัยแห่ง หมดสิ้นความสงสัย และ เข้าใจลิขิตแห่งสวรรค์นะครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะพูดต่อไปว่าลิขิตสวรรค์ที่เราพูดถึงในที่นี้เนี่ยสองคำนั้นเองที่เราอยู่มาได้ สี่สิบห้า ปีทุกวันนี้คืออย่างแรกก็คือความรับผิดชอบครับ ความรับผิดชอบต่อชีวิตของนักศึกษาซึ่งมีชีวิตเดียวครับชีวิตคนไม่มีรีแมทช์ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อเรารับ คนที่เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดครอบครัวมาไว้กับมือเรานั้นเนี่ยเรารับผิดชอบเต็มที่นะครับเราจะทำให้เขาเป็นคนที่มี คุณค่าต่อสังคมมากที่สุดและเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองและต่อครอบครัวด้วย สิบปีที่ผ่านมานี้ในโลกของเราเนี่ยนะครับและในประเทศไทยเนี่ยอะไรครับที่ทำให้เรา มี คุณภาพชีวิตทุกวันนี้ นักธุรกิจครับ เอส เอ็ม อี ครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามล้านหน่วยที่อยู่ในบ้านเรานั้นเนี่ยล้วนแต่เป็นนักธุรกิจเพราะฉะนั้นนี่คือวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมากและเราก็จะดำเนินรอยตามสิ่งที่ผู้ก่อตั้งได้วางไว้นะครับก็คือ ช่องทางของเราก็คือ ธุรกิจบัณฑิตนะครับก็คือความรู้ธุรกิจ และที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการให้นักศึกษาเราทุกคนนั้นเข้าใจเรื่องราวธุรกิจมีพื้นฐานธุรกิจเพราะว่าธุรกิจเท่านั้นที่จะทำให้เขายืนอยู่บนขาตัวเขาเองได้นะครับ ห้าสิบ ถึง สองพันสิบสอง นั้นเนี่ยราคาไม่ได้เพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบ เท่าตัวนะครับอาจจะเพิ่มขึ้น สิบ เท่าตัวแต่ จี ดี พี ไป สองร้อยเจ็ดสิบ เท่านี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ร้าวลึกมากนะครับเพราะฉะนั้น เราจึงเห็นได้ชัดว่าเรานั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ครับประเทศเราจะปล่อยให้เป็นอย่างที่เป็นหรือที่เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้แต่ที่เราเปลี่ยนไม่ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ เพราะเรามีการวางแผนพัฒนาประเทศถึง สิบเอ็ด ฉบับด้วยกันนะครับ สี่สิบห้า ปีเนี่ยนะครับถ้าเป็นคนก็เรียกเป็นหนุ่มใหญ่หรือสาวใหญ่นะดังนั้นก็เป็นจุดที่เราควรหยุดแล้วก็พิจารณาดูว่าที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรบ้างและควรจะทำอะไรต่อไปข้างหน้านะครับ มหาลัยก็ได้ทำอย่างนี้เนี่ยมาหลายเดือนด้วยกันแต่คิดว่าเราต้องเดินต่อไปข้างหน้าด้วย คำขวัญที่เรียกว่า Progressive University หรือมหาลัยก้าวหน้านะครับ ก็คือหมายความว่าต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มีความคิดริเริ่ม และก็เป็นประโยชน์ต่อนักศึกษา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการให้นักศึกษาของเราได้ประโยชน์ได้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเอง เมื่อจบไปแล้วก็จะเป็นจุดแข็งของเขาที่จะสามารถทำมาหากินได้นะครับ รวมทั้งมีบุคลิกอุปนิสัยอันเหมาะสมที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตที่สุขสบาย และมีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยในอนาคตข้างหน้าครับ
สำหรับในปีนี้ทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตได้เปิดคณะขึ้นมาใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการในเชิงธุรกิจและสังคมประเทศไทย แต่ว่าจะมีคณะไหนที่เปิดใหม่บ้างไปฟังกันต่อเลยค่ะ
เราได้เตรียม วี ที อาร์ สี่สิบห้า ปี ดี พี ยู มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เรามาดูกันว่ามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตหรือ ดี พี ยู ในแบบที่ท่านรู้จักหรือว่าเคยรู้จักจะใช่อย่างที่ทุกท่านเข้าใจกันหรือไม่
ภายใต้ชื่อธุรกิจบัณฑิต สถาบันการศึกษาที่มีแนวคิดก้าวหน้า ที่จะพัฒนาความพร้อมของบัณฑิตสู่สังคม ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่ง อันจะนำมาซึ่งโอกาสและความก้าวหน้ามากมาย เปิดโลกใบใหม่ โลกแห่งอนาคตที่ไร้ขีดจำกัด ขอต้อนรับทุกคนสู่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต Progressive University มหาวิทยาลัยที่ผสานแนวคิดการบริหารธุรกิจเข้าไว้ด้วยกันในทุกสาขาวิชา พร้อมกว่ามีโอกาสมากกว่า เพราะโอกาสทางธุรกิจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา วิทยาลัยนานาชาติ ดี พี ยู ไอ ซี หลักสูตรนานาชาติเปิดโลกใบใหม่ เดินหน้าสู่อาเซียนไปพร้อมๆกันเข้าสู่การเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัด
For me, D P U International College, or D P U I C, truly international.
วิทยาลัยนานาชาติจีน ซี เอ ไอ ซี ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และมหาวิทยาลัยเหรินหมิง มหาวิทยาลัยระดับชั้นนำ หนึ่งในสาม ของสาธารณรัฐประชาชนจีน เปิดสอนหลักสูตรปริญญาโท ปริญญาเอก และหลักสูตรปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยคุนหมิง วิทยาลัยการประปา ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และการประปานครหลวง
น้ำเป็นส่วนสำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ด้านเกษตรกรรม มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจึงมองเห็นว่าบุคลากรในด้านน้ำเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น จึงได้ร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเปิดวิทยาลัยการประปาขึ้นมาแล้วก็
เพื่อรองรับธุรกิจการท่องเที่ยว ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมา จึงเกิดเป็นความร่วมมือกับเครือโรงแรมเซ็นทารา ในการผลิตนักศึกษาที่มีความรู้จริง ในการบริการเข้าสู่การทำงานจริง อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกความสำเร็จและรางวัลที่ได้มา เกิดขึ้นจากการที่มุ่งมั่นมองไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยมุมมองที่คิดก้าวหน้า พร้อมทั้งการพัฒนาหลักสูตรใหม่ๆ ให้เหมาะกับโลกที่หมุนไปไม่เคยหยุดโอกาสใหม่ๆ จึงเกิดขึ้นตลอดเวลาแค่เริ่มต้น เรียนรู้ ค้นหา และพัฒนาศักยภาพในตัวเอง มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ สี่สิบห้า ปีแห่งความภูมิใจ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สร้างโอกาส สร้างอนาคต
หลังจากที่ไปฟังถึงวิสัยทัศน์ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปีของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้ว งานนี้ยังมีปาฐกถาพิเศษเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของไทยอีกด้วย ไปฟังกันต่อเลยค่ะ
วันนี้เนี่ยสถานการณ์การศึกษาไทยของเราเนี่ย มันหมดเวลาที่จะมาโอ้โลมปฏิโลมกันอีกต่อไปแล้วนะ หมดเวลาที่จะต้องมาป้อนคำหวานว่าเราดีอย่างนู้นดีอย่างนี้เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะการศึกษาของเราเนี่ย กำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก แล้วประเทศใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าเกิดการศึกษามีปัญหา การศึกษามีความอ่อนแอเนี่ยนะ มันจะเป็นการที่ตรึงประเทศนั้นไว้ ให้เคลื่อนไปข้างหน้าไม่ได้นะ มันจะไม่เห็นผลทันทีนะไม่เห็นผลเหมือนน้ำท่วมไม่เห็นผลเหมือนไฟไหม้ไม่เห็นผลเหมือนสึนามิมา ไม่เห็นผลเหมือนค่า จี ดี พี ขึ้นลงเท่าไหร่ นะครับ แต่มันจะเป็นการที่จะ ค่อยๆทำให้ประเทศมีความอ่อนล้า แล้วก็ล้าลงไปเรื่อยๆ แล้วในที่สุดเนี่ยนะครับรู้ตัวอีกทีหนึ่ง ก็ เราก็จะไปไม่ถึงไหน จุฬาลงกรณ์มหาลัยกับมหาลัยมหิดลไปเทียบกับมหาลัยใดๆก็แล้วแต่ในมาเลเซียเนี่ย ผมยังเชื่อว่าทั้งสองมหาลัยเนี่ยดีกว่าทุกมหาลัยในมาเลเซีย แต่อย่างไรก็ตามนะมาเลเซียมีมหาลัยนะแค่ไม่กี่แห่ง มีมหาลัยของรัฐแค่สิบหกแห่งเท่านั้นเองนะในขณะที่ของเราเนี่ยมีมหาลัยของรัฐตั้งเจ็ดสิบเก้าแห่งนะแล้วก็มหาลัยอื่นๆด้วยในภาพรวมเนี่ยสถาบันรวมสารวมแล้วในประมาณสักสองร้อยแห่งที่จริงการสร้างระบบการศึกษาเนี่ยนะจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายบางคนบอกว่าการศึกษาจีนนี่ไม่มีทางหรอกคนตั้งพันสามร้อยคน พันสามร้อยล้านคนจะไปทำอะไรได้มากมาย แต่เมื่อจีนมี strategy ที่ชัดเจนเห็นไหมครับปีที่แล้วจีนเข้าสอบพิซซ่าได้ที่หนึ่งของโลก นะ พอจีนมีโครงการที่เรียกว่าสองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งคือโครงการที่บอกว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด มหาลัยจีนจาก พันเจ็ดร้อย มหาลัยในตอนนั้นเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งร้อยมหาลัยจะต้องกลายเป็นมหาลัยระดับโลกนี่คือโครงการสองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งแรกคือยี่สิบเอ็ด หนึ่งหลังคือหนึ่งร้อยมหาลัยณวันนี้นะจากการที่ทำ Times ทำ ranking ของเอเชียคราวที่แล้วเนี่ยนะไม่กี่ปีเองนะ มหาลัยจีนเนี่ยติดอันดับเข้าไปสิบห้ามหาลัยนะเพราะฉะนั้นเขาต้องการให้ติดหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้แน่นอน
และนี่ก็เป็นงานดีๆ กับวิสัยทัศน์ สี่สิบห้า ปีก้าวไปกับศักยภาพแห่งการเรียนรู้ กับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตที่พร้อมจะผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพออกสู่สังคมในอนาคตอีกด้วยค่ะ